สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สี่ร่วมกับชุมชนจังหวัดชุมพรสืบสานโคกหนองนาเสริมเกษตรอินทรีย์ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สี่สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพรและผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลหลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรจัดกิจกรรมอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกิจกรรมจัดขึ้นณแปลงสาธิตการเกษตรโรงเรียนบ้านเนินทองตำบลสลุยโดยมีคณะครูนักเรียนและเกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วมกว่า สี่ร้อย คนเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรประกอบอาชีพการเพาะปลูกโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากวัสดุธรรมชาติปลอดสารเคมีโดยหน่วยได้สนับสนุนวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทำการสอนและสาธิตการผลิตน้ำหมักชีวภาพจากมูลสัตว์พร้อมมอบมูลโคเพื่อใช้ในการฝึกปฏิบัติจริง การฝึกอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรหันมาทำเกษตรปลอดภัยผลิตปุ๋ยอินทรีย์สำหรับการเพาะปลูกพืชผักบริโภคในครัวเรือนและพัฒนาสู่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ในชุมชนอีกทั้งยังส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เรียนรู้และปฏิบัติจริงตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนำผลผลิตไปประกอบอาหารรวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนกิจกรรมนี้ยังเป็นการพัฒนาศักยภาพคนในพื้นที่ให้เกื้อกูลต่อกันผนึกกำลังป้องกันประเทศซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จบข่าวสมัยคำอรุณอ่าน